สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี 2021 เลยนะครับแล้วก็เป็นคลิปที่หลายคนสอบถามผมเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับเกี่ยวกับถ้าเราเชื่อมต่อเจ้าตัวนาฬิกาของทางHUAWEIนะครับกับผลิตภัณฑ์ iOS หรือว่า iPhone นะครับจะสามารถใช้งานอะไรได้ แล้วก็อะไรที่ไม่สามารถใช้งานได้บ้างนะครับโดยคลิปนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยให้เพื่อนสมาชิกทุกคนได้รับทราบกันหรือว่ารู้กันนะครับ โดยเจ้าตัวนาฬิกาผมมี 2 เรือนนะครับมาทดสอบให้ดูนะครับเรือนแรกเป็นเจ้าตัว HUAWEI Watch Fit นะครับเรือนที่ 2 ตัวนี้เป็น HUAWEI Watch GT2 Pro นะครับซึ่งนาฬิกา HUAWEI ก็จะมี Watch GT2 แล้วก็ Watch GT2 E อีก ซึ่งผมไม่มี 2 รุ่นนั้นมาทดสอบให้ดูนะครับ ส่วนเจ้าตัว iPhone ตัวนี้นะครับเป็น iPhone 12 Pro นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์เวอร์ชันของเจ้าตัว iPhone ก่อนเลยนะครับซอฟต์แวร์เวอร์ชันตัวนี้นะครับ iPhone เป็นเจ้าตัวเวอร์ชันซอฟต์แวร์ 14.3 นะครับ ส่วนชื่อโมเดลก็คือ iPhone 12 Pro อย่างที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็เจ้าตัวแอปสุขภาพ หรือว่า HUAWEI Health นะครับ เจ้าตัวแอปสุขภาพตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชันแอปสุขภาพเวอร์ชัน 8.0.45.301 นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะบอกว่าอะไรใช้งานได้และก็ไม่ได้ ผมจะบอกถึงบั๊กเจ้าตัว HUAWEI Health เวอร์ชันนี้ก่อน เจ้าตัว HUAWEI Health เวอร์ชัน 8.0.45.301 ตัวนี้มีบั๊กอยู่นะครับ โดยบั๊กเนี่ยเวลาหน้าหลักการแสดงผลแบบนี้นะครับ อัตราการเต้นหัวใจกับการนอนหลับเขาไม่ขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้ผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการแก้ไขนะฮะให้เราไปที่การตั้งค่าบนสมาร์ทโฟนนะฮะ iOS แล้วก็เลื่อนมาที่ในส่วนของตัวภาษาและภูมิภาค แตะไปที่ตรงคำว่าปฏิทิน ให้เราเปลี่ยนจากพุทธศักราชเป็นคริสตศักราชนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ผมเปลี่ยนแล้วเนาะ หลังจากนั้นนะครับให้เราปิดแอปสุขภาพนะครับ แล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในส่วนของตัวการนอนหลับ แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจก็จะขึ้นมานั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นระหว่างรอแอปสุขภาพหรือว่า HUAWEI Health อัปเดตนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ อะไรที่สามารถทำได้บน iPhone นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยเชื่อมต่อเมื่อนานมาแล้วนะครับ ในส่วนของตัววัดความเครียดบน iPhone ไม่สามารถวัดได้นะครับ ตัวนี้สามารถวัดได้แล้วนะครับ SpO2 นะครับสำหรับนาฬิกาเรือนไหนที่มีก็สามารถที่จะโชว์ขึ้นมาสามารถวัดได้เช่นกันนะครับ แล้วก็แสดงผลที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือได้เช่นกันนะครับ แล้วคราวนี้ไปที่หน้าอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ผมเชื่อมต่อตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าตัว Watch Fit Watch Fit ก็เป็นตัวนี้ เป็นหน้าปัดสี่เหลี่ยมๆตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้สามารถทำอะไรได้ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาได้แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อนาฬิกากับเจ้าตัว iPhone จะไม่สามารถเปลี่ยนหน้าปัดผ่านโทรศัพท์มือถือได้ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าปัดของฉัน ถ้าเป็นเจ้าตัว HUAWEI Watch Fit นะครับมันจะมีหน้าปัดหนึ่งที่ชื่อว่า Gallery ถ้าเราเลือกหน้าปัด Gallery ตัวนี้นะครับเราสามารถบวกนะครับแล้วก็ใส่รูปภาพเราเข้าไปได้นะครับเราสามารถใส่รูปภาพเราเข้าไปได้เลยนะสมมุติเราอยากได้รูปไหนเราก็ใส่ไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวหน้าปัดที่เป็น Gallery นะครับเราก็เลือกรูปได้เลยนะครับอยากได้รูปไหนก็เลือกใส่ไปได้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวสิ่งที่สามารถทำได้แล้วบน iPhone หรือว่า iOS นะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวถ้าผมเปลี่ยนการเชื่อมต่อเป็น Watch GT2 Pro บ้างล่ะนะครับ Watch GT2 Pro นะครับ ถ้าเชื่อมต่อแล้วตัวนี้นะครับ หน้าปัดเปลี่ยนได้ไหม หน้าปัดนาฬิกาก็สามารถเปลี่ยนบนโทรศัพท์มือถือได้เช่นกันนะครับ แต่มีเพื่อนสมาชิกหลายคนบอกว่าบนเจ้าตัว Watch GT2 ธรรมดาเนี่ยที่ไม่ใช่ตัว Pro ยังไม่สามารถทำได้ แต่ผมไม่มีเครื่องทดสอบนั่นเองนะครับ แล้วไปที่หน้าปัดของฉันอ้าว แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัว GT2 Pro ตัวนี้นะครับ จะไม่มีหน้าปัดที่ชื่อว่า Gallery ที่เราสามารถนำรูปเราไปเปลี่ยนเป็นหน้าปัดนาฬิกาได้นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของตัว Watch GT2 Pro ไม่สามารถทำได้ แต่ว่า Watch Fit ทำได้ เมื่อกี้ผมกลับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปเชื่อมต่อผ่าน Watch Fit นะครับ แล้วเข้าไปดูที่หน้าปัดนาฬิกานะครับ หน้าปัดนาฬิกามันจะมีหน้าหนึ่งในส่วนของตัวของฉันนะครับ จะชื่อว่า Gallery หน้าปัด Gallery ตัวนี้เราสามารถบวก แล้วก็ใส่รูปของเราเป็นหน้าปัดนาฬิกาได้ แต่ว่า Watch GT2 Pro ไม่สามารถทำได้นั่นเองนะครับ ก็ต้องรออัปเดตต่อไปนะครับ แล้วก็คราวนี้นะครับ อะไรที่สามารถทำได้อีกอันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวการรับสายโซเชียลมีเดียอย่างเช่นเราเชื่อมต่อกับเจ้าตัว Watch GT2 Pro Watch GT2 Pro หรือ Watch GT2 เนี่ยจะมีไมโครโฟนแล้วก็ลำโพง คุณสามารถคุยโทรศัพท์ผ่านเจ้าตัวนาฬิกาตัวนี้ได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นเครื่องฝั่ง Android และเครื่อง HUAWEI เองก็ตามนะครับ เมื่อคนโทรทาง Line หรือว่า Messenger มาจะไม่สามารถรับสายแล้วคุยได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันจะไม่โชว์บนหน้าจอด้วยนะครับ มันจะโชว์ก็ต่อเมื่อวางสายไปแล้ว จะโชว์ขึ้นว่าสายไม่ได้รับผ่านทาง Line ทาง Messenger แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว iOS หรือว่า iPhone นะครับ ถ้าโทรมาเนี่ยเราสามารถรับสายได้ทั้ง Line ทั้ง Messenger เลย เท่าที่ผมทดสอบมา ซึ่งอันนี้ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ iPhone ทำได้ แต่ Android แล้วก็ HUAWEI เองไม่สามารถทำได้นะครับ เจ้าของผลิตภัณฑ์เองก็ไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็เรามาดูสิ่งที่ทำไม่ได้บ้าง สิ่งที่ทำได้บอกหมดไปแล้วนะครับ สิ่งที่ทำไม่ได้อย่างแรกเลย ซื้อหน้าปัดนาฬิกา อย่างหน้าปัดนาฬิกาเนี่ย ถ้าเป็นเชื่อมต่อกับเครื่องHUAWEIนะครับ จะมีให้ซื้อเพิ่มเติมบางคนเนี่ยอยากได้หน้าปัดสวยๆ บางทีมันจะไม่ต้องซื้อเนี่ย ตัวเครื่อง HUAWEI Watch GT หรือว่า Watch Fit ถ้าไปเชื่อมต่อกับ HUAWEI สามารถที่จะซื้อหน้าปัดเพิ่มเติมได้ แต่บน iOS ยังไม่สามารถซื้อหน้าปัดได้นะครับ รวมถึง Android แบรนด์อื่นก็ยังไม่สามารถซื้อได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเส้นทางแบบ dynamic นะคราวนี้มันจะอยู่ในหน้าแรกการออกกำลังกาย ถ้าเราแตะไปที่ประวัติการออกกำลังกายแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัวเส้นทางการออกกำลังกาย ถ้าเป็นฝั่ง Android เวอร์ชันใหม่ๆนะครับที่อัปเดตตัว แอปสุขภาพหรือว่า HUAWEI Health เนี่ยมันจะมีเส้นทางแบบ dynamic ก็คือมันจะโชว์เส้นทางเป็น 3 มิติให้เลยนะครับเวลาเราวิ่งออกกำลังกายมานะครับแล้วเราสามารถบันทึกเป็นวิดีโอไปแชร์ลงโซเชียลมีเดียได้ แต่บนผลิตภัณฑ์ iOS ยังไม่สามารถทำได้นะครับแล้วก็ถ้าเรากดแชร์ไปมุมบนขวาบนฝั่ง Android ตัวนี้นะครับจะมีให้เราแก้ไขนะฮะแล้วก็ใส่รูปเราเป็นภาพพื้นหลังได้ แต่เช่นกันนะครับฝั่ง iOS ก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็อีก 2 อย่างที่ไม่สามารถทำได้นะครับบนนาฬิกาเนี่ยมันสามารถที่จะอย่างตัว Watch GT2 Pro หรือ Watch GT2 เนี่ยมันสามารถลงเพลงไปในนาฬิกาได้เขาบอกสูงสุด 500 เพลง แต่ถ้าเชื่อมต่อกับ iPhone จะไม่สามารถลงเพลงไปในนาฬิกาได้ ถ้าคุณอยากจะลงเพลงต้องไปเชื่อมต่อกับ Android เครื่องอื่น แล้วก็ลงเพลงไว้ก่อนนะครับมันจะอยู่ในหน่วยความจำของนาฬิกา แล้วก็ยกเลิกการเชื่อมต่อมาเชื่อมต่อบน iOS ก็จะมีเพลงมาด้วย อันนั้นสามารถที่จะทำได้นะครับ แต่ว่าจะลงเพลงผ่านเจ้าตัว iPhone เลยไม่สามารถทำได้ แล้วก็ควบคุมเพลง ถ้าเชื่อมต่อกับฝั่ง Android รวมถึง HUAWEI เนี่ย จะมีในส่วนของตัวการควบคุมเพลง ก็คือสามารถเลื่อนเพลง หรือว่าเพิ่มเสียงลดเสียงได้ อย่างแอปพลิเคชันอย่าง Spotify อย่าง JOOX นะครับ ถ้าบนเชื่อมต่อกับเจ้าตัว iPhone จะไม่สามารถทำได้นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ Watch GT2 Pro นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ Watch GT2 Pro นะฮะ ถ้าเชื่อมต่อเครื่องHUAWEI นะฮะ จะสามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมได้เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นแอปเพิ่มเติมที่ผมดาวน์โหลดมานะครับ ถ้าเชื่อมต่อกับ HUAWEI สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้สำหรับ Watch GT2 Pro แต่บน iOS รวมถึง Android ค่ายอื่นยังไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ จะได้เฉพาะเครื่องHUAWEI เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาอัปเดตกันนะครับ สรุปแล้วว่าอะไรทำได้ไม่ได้บ้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ วัดความเครียดซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีสามารถทำได้แล้วนะครับ เปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกา อย่างเจ้าตัว Watch Fit กับ Watch GT2 Pro ที่ผมทำให้ดูสามารถเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาผ่านตัว iPhone ได้แล้วนะครับ แต่เจ้าตัว Watch Fit ก็มีความสามารถเพิ่มเติม สามารถเปลี่ยนหน้าปัดที่ชื่อว่า Gallery โดยเอารูปเราไปใส่เป็นหน้าปัดนาฬิกาได้ แต่ว่า Watch GT2 Pro ไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็รับสาย Line รับสาย Messenger ได้นะครับสำหรับมีไมโครโฟนกับลำโพง ก็เป็นรุ่น Watch GT2 แล้ว Watch GT2 Pro เนี่ยสามารถที่จะรับสายพวก Messenger Line ได้ฝั่ง Android แล้วก็ในส่วนของตัว HUAWEI เองก็ตามนะครับไม่สามารถรับสายได้นะครับแล้วก็สิ่งที่ไม่สามารถทำได้ก็คือซื้อหน้าปัดนาฬิกานะครับแล้วก็เส้นทางแบบ dynamic นะครับเป็นเส้นทาง 3 มิตินะรวมถึงในส่วนตัวใส่รูปเรานะครับเวลากดแชร์ข้อมูลการออกกำลังกายไปฝั่ง Android แล้วก็เครื่อง HUAWEI จะสามารถเริ่มใส่รูปเป็นพื้นหลังได้แล้วนะครับบน iOS ยังไม่สามารถทำได้ แล้วก็ลงเพลงแล้วก็ควบคุมเพลงไม่สามารถทำได้ แล้วก็ติดตั้งแอปนะฮะสำหรับ Watch GT2 Pro นะครับมันสามารถติดตั้งแอปเพิ่มเติมได้ตัวนี้ได้เฉพาะ HUAWEI เท่านั้นนะครับบน iOS แล้วก็ Android ค่ายอื่นยังไม่สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมมาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วคิดว่าเป็นประโยชน์แล้วถูกใจฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ก่อนใครสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ